ไม่มีความชื้นอะไรแล้วอะแห้งแบบจน
นี่ครับ วันนี้ก็มาบันทึกภาพนะครับ ตีเพชรคอลเลคชั่นครับ
ตีเพชร
อยู่กันทั้งวัน วันนี้
เราได้มาเป็นไหแบบนั้นเลยเหรอเป็นจูอย่างนั้นเลยเหรอ
ไผ่อันนี้เป็นอีก ไม่ใช่นางพญาเป็นพระอีกแบบหนึ่ง
อันนี้เป็นพระรอด
อ๋อ
อันนี้ เพราะฉะนั้นผมจึงไม่ค่อยเปิดตัว จะเห็นได้เฉพาะรู้จักแต่ชื่อ บางทียืนคุยข้างผมยังไม่รู้จักเลยว่าผมคือใคร เพราะผมไม่ชอบแสดงตัวไง
ไม่อยากไปปลุกเสกที่แฮปปี้แลนด์เพราะเดี๋ยวไม่อยากให้คนรู้เยอะ ก็เลยมาปลุกเสกที่นี่แทนอาจจะแคบๆไปหน่อย
ก็กลัวว่าเราของเรามีอะไรอยู่เยอะอะไรเงี้ย
โอ้โห เดี๋ยวนี้นะครับ
จะโดนปล้น
อุ้มหิ้วเลยนะเขาอุ้มหิ้วเลย
เดี๋ยวนี้นะผมจะบอกให้อย่างหนึ่งนะฮะ ยิงไม่เข้า ฟันไม่เข้า ถามว่ามันอุ้มได้ไหม
อุ้มได้
อุ้มไปเลย
มันอุ้มก็ไม่ได้ว่ากลัวมันลากไปเลยเนี่ย
นั่นแหละ
มันไม่บอกด้วย
นี่คือสิ่งที่กลัวครับ
อืม องค์ดำสบายเลยเขาอุ้มไปเนี่ยไม่ต้องเดินสบายเลย
อุ้มใส่กระสอบโยนลงน้ำ
ลูกศิษย์ลูกหาเอ่ยพวกคนที่คุ้นเคยกับวงการพระเครื่องนี่มากระซิบเลยบอกอาจารย์ อย่าปรากฏตัว อย่าให้ใครรู้จักดีที่สุดให้รู้จักแต่ชื่อ
อืมถูกต้อง
ความสำคัญอยู่ที่สิ่งดู
ปลอดภัย
เนี่ยเพราะเรามีของโบราณ
ที่ด้านข้าง
ด้านข้าง
ไง ของโบราณจะหายาก
ท่านผู้ชม
คุณค่าสูง
นี่ครับ
ดีใช่ไหม
เพราะว่าด้านข้างมันปลอมไม่ได้
ชัดเจนเลย นี่ครับ ใช้มือตัดนะครับสมัยก่อน
อืม
หลอม3องค์แค่นั้นนะครับแล้วก็
เลย
ตัด ไม่ใช่ใช้เครื่อง <laughs>
อืม
นี่ครับ จอมฟันครับนี่
อันนี้พระรอดในกลุ่มเมื่อกี้เนี่ย
นะครับท่านที่ดู YouTube ไปครั้งที่แล้วนะครับที่
อืม
อันนี้เข่าโค้ง ดูเข่าโค้งให้ดี
อืม
เข่าโค้ง อันนี้เขาเรียกเข่าโค้งหวายผ่าซีก
ฟัน
ดูเนี่ยเส้นโค้งตรงเนี้ย
ปึ๊กปึ๊กปึ๊กเลยครับว่าไม่มีข้าวครับ
หวายผ่าซีก
ท่านที่ดู
อันนี้เป็นยุคอินโดจีน
YouTube นะครับ ผมจำกันได้นะครับ
รุ่นนเรศวร
อืม
ยุคอินโดจีน จะไม่เหมือนกัน
วันนี้ก็มา ปลุกเสกด้วยนะครับ
ที่จริงในสารคดีมีบรรยายนะครับ จะทำให้เราเข้าใจง่ายดี ถ้าไม่รู้นะฮะ ถ้าเปิดอันนี้จะเข้าใจแล้วดู
พระนางพญาครูวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลก
อืม
ขายพระเครื่องมาก่อน นับว่าเป็นตำนานบริสุทธิ์ ไม่แต่งเติมเสริมเนื้อหาเข้าข้างผู้ทำธุรกิจให้เช่าพระเครื่องแต่อย่างไรและภาพประกอบ เพื่อแยกยุคแยกสมัยให้เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน
เพราะว่าทำหลายยุคหลายสมัย
มีคุณค่าแก่ผู้สนใจเป็นอย่างยิ่ง
ทำหลายรุ่น
ถ้าท่านตั้งใจ
สามารถนำไปใช้
เปิดดูนะฮะแล้วท่านจะเข้าใจท่านจะดูเป็นทันที
เป็นตำราอ้างอิงประกอบการพิสูจน์ได้
นี่อะไรรู้ไหมฮะกรมศิลปากร ก็ยอมรับของผม
ทั้งในแง่ประวัติศาสตร์อักษรศาสตร์
อะไร วัฒนธรรมแห่งชาติก็ขึ้นชื่อถึงผมหมดแล้ว
ดาราศาสตร์
เซียนทุกคน
วิทยาศาสตร์
ศรัทธาผมหมดแล้ว
ธรณีวิทยา
อืม
เพราะฉะนั้น
เพราะเรามีของแท้อยู่แล้วนะ
โบราณคดีจิตวิทยาและศิลปะ
ไม่ถึงยังไม่ถึง
เพราะฉะนั้น
ของดีต้องเก็บไว้
ต้องถวายแกแกร้องห่มร้องไห้
เอาของดีไม่ให้ต่อ
เอาผมรักมากแบ่งให้อีกครึ่ง
เนี่ย
โอ้หักเลย
คุยมากไปเลี่ยมทองไปคุยมากเดี๋ยวเขาเห็นมาพระเรียกสื่อมาทุบ เล่นของใหญ่เลย
เอามาโชว์กันนะก็กลับไปไม่ต้องโชว์หรอกไว้นั่น
หาดูยากนะครับ
เห็นไหมครับว่าแต่ละยุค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 และมันกี่ล้านปีเนี่ย
อืม
ขึ้นมากี่แต่ละชั้นแต่ละชั้น
แล้วแต่ละชั้นแต่ละชั้นสีก็ไม่เหมือนกันด้วย ถ้าหากว่าสร้างยุคนี้เนื้อพระก็ต้องเป็นอย่างนี้ถ้าสร้างยุคนี้สีพระก็ต้องเป็นอย่างนี้ถ้าสร้างยุคนี้สีพระก็ต้องเป็นอย่างนี้
อืม
เพราะฉะนั้นปลอมได้ไหมเนี่ย
นั่งเฝ้านั่งได้ยินอยู่ดิ
ใช่ตอบไม่ได้เพราะมันคนละยุค
ได้ยินอะไรไหม
ถูกไหม
ถูก
หูปึง <laughs> ได้ยินหูปึง
เอา สีแดงก่อนเข้า
ได้ยินหูปึง ได้ยินหูปึง
อันนี้ผมก็ถวาย รวมไปด้วยแหละ
หลวงพ่อด้วยใช่ไหม
ครับ
หลวงพ่อด้วยเหรอ
อันนั้นอยู่ในก็ตามนั้นแหละ
ถ่ายข้างหลังด้วย
ถ่ายมาถ่ายมา ถ่าย
ถ่ายกันหลวงพ่อ
ให้ถ่าย
ยอดสุดยอด
ตาเราเนี่ย
เดี๋ยวนั่นนะ เจ๋ง สุดย